วณิพกทำนายฝัน วันนี้นำเสนอเรื่อง ฝันเห็นบ้าน บ้านใหม่ บ้านพัง บ้านเก่า สัญญาณความสำเร็จ หรือลางร้าย พร้อมเลขนำโชคท้ายคลิป สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด วณิพกทำนายฝันสวัสดีครับ บ้านคือสถานที่ที่มากกว่าแค่ที่อยู่อาศัย คือความทรงจำ คือความปลอดภัย คือครอบครัว และคือพื้นที่ที่สะท้อนตัวตนของเราได้ชัดเจนที่สุด ในโลกแห่งความฝัน บ้านจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งปลูกสร้าง แต่คือสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของตัวตน และสภาวะจิตใจของผู้ฝันโดยตรง สภาพของบ้านในฝันก็คือสภาพชีวิตของคุณในขณะนั้น บ้านที่สวยงามแข็งแรงก็คือชีวิตที่มั่นคงและมีความสุข บ้านที่ทรุดโทรมก็คือชีวิตที่กำลังเผชิญกับปัญหา ห้องต่างๆภายในบ้านก็คือแง่มุมต่างๆในจิตใจของเรา ห้องใต้ดินคือความลับที่ถูกเก็บกด ห้องใต้หลังคาคือความทรงจำในอดีต และห้องครัวคือการดูแลเอาใจใส่ การฝันเห็นบ้าน จึงเปรียบเสมือนการที่เราได้รับอนุญาตให้เข้าไปสำรวจบ้านในใจของตัวเอง ว่าตอนนี้มันแข็งแรงดีอยู่หรือไม่ มีห้องไหนที่ต้องรีบซ่อมแซม หรือถึงเวลาที่ต้องสร้างบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วหรือยัง วันนี้ เราจะมาถอดรหัสความฝันนี้กัน เราไปเจาะลึกคำทำนายในแปดสถานการณ์กันครับ สถานการณ์ที่หนึ่ง ฝันเห็นบ้านของตัวเองในสภาพสวยงามสมบูรณ์ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคลที่บ่งบอกถึงความมั่นคง ความสุข และความสมบูรณ์ในชีวิต คุณกำลังรู้สึกพึงพอใจกับสถานะของตัวเองในปัจจุบัน ทั้งในเรื่องครอบครัว การงาน และการเงิน เป็นสัญญาณของความสำเร็จและความสงบสุข ด้านการงาน การงานมีความมั่นคงสูงมาก คุณรู้สึกมีความสุข และเป็นส่วนหนึ่งกับองค์กรหรือธุรกิจที่ทำอยู่ ด้านการเงิน ฐานะทางการเงินมีความมั่นคงดีเยี่ยม มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ และมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มเติม ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณมีความสุขและรักในตัวเอง ทำให้คุณมีเสน่ห์ และพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดี ส่วนคนมีคู่ ชีวิตครอบครัวอบอุ่น และมีความสุขอย่างยิ่ง เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ราบรื่นที่สุด คำเตือน จงรักษาความสุขและความมั่นคงนี้ไว้ให้ดี และอย่าลืมแบ่งปันความสุขนี้ให้กับคนรอบข้าง สถานการณ์ที่สอง ฝันเห็นบ้านเก่า หรือบ้านในวัยเด็ก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่สะท้อนถึงอดีตและความทรงจำ คุณอาจกำลังโหยหาความรู้สึกปลอดภัย และความเรียบง่ายเหมือนในวัยเด็ก หรืออาจมีเรื่องราวบางอย่างในอดีต ที่ยังไม่ถูกแก้ไข และย้อนกลับมาส่งผลต่อชีวิตคุณในปัจจุบัน ด้านการงาน คุณอาจกำลังรู้สึกเบื่อหน่าย กับความซับซ้อนในที่ทำงาน และอยากกลับไปทำงานในบรรยากาศที่เรียบง่ายกว่าเดิม ด้านการเงิน อาจมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือบ้านเกิดเข้ามาในช่วงนี้ ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจมีคนรักเก่า หรือเพื่อนในวัยเด็กกลับเข้ามาในชีวิต ส่วนคนมีคู่ อาจนำเรื่องราวหรือนิสัยเก่าๆ กลับมาเป็นประเด็นในความสัมพันธ์ คำเตือน การทบทวนอดีตเป็นสิ่งที่ดีเพื่อเป็นบทเรียน แต่จงระวังอย่าจมอยู่กับมันนานเกินไป จนลืมที่จะอยู่กับปัจจุบัน สถานการณ์ที่สาม ฝันว่าสร้างบ้านใหม่ หรือได้บ้านใหม่ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคลขั้นสูงสุด บ่งบอกถึงการเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ที่ดีกว่าเดิมอย่างสมบูรณ์แบบ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สร้างตัวตนใหม่ หรือยกระดับสถานะทางสังคม และชีวิตความเป็นอยู่ให้สูงขึ้น ด้านการงาน มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ ได้งานใหม่ในองค์กรที่ใหญ่กว่าเดิม หรือได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่โต ด้านการเงิน ฐานะทางการเงินจะพลิกฟื้น และมั่งคั่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด มีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะได้พบเจอเนื้อคู่ และสร้างครอบครัวใหม่ในเร็ววัน ส่วนคนมีคู่ จะได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม หรือมีข่าวดีเรื่องการมีบุตร คำเตือน การสร้างบ้านหลังใหม่ต้องใช้พลังงานอย่างสูง จงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความท้าทาย และความรับผิดชอบที่กำลังจะเข้ามา สถานการณ์ที่ สี่ ฝันว่าบ้านพังหรือบ้านทรุดโทรม คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นลางเตือนที่รุนแรงเกี่ยวกับความไม่มั่นคงในชีวิต บ้านที่เป็นตัวแทนของคุณกำลังจะพังทลายลง อาจหมายถึงปัญหาสุขภาพ ความล้มเหลวในหน้าที่การงาน หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวที่กำลังจะแตกหัก ด้านการงาน มีเกณฑ์จะตกงาน หรือธุรกิจที่ทำอยู่ อาจถึงคราวต้องปิดตัวลงอย่างกระทันหัน ด้านการเงิน จะประสบกับวิกฤตทางการเงินอย่างหนัก อาจสูญเสียทรัพย์สินชิ้นใหญ่ หรือเป็นหนี้เป็นสิน ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจต้องเจ็บปวด กับความรักอย่างแสนสาหัส ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์ในครอบครัวกำลังจะถึงจุดแตกหัก อาจหมายถึงการหย่าร้าง คำเตือน นี่คือสัญญาณเตือนที่สำคัญที่สุด ให้คุณรีบหันกลับมา ซ่อมแซม ส่วนที่พังทลายในชีวิตของคุณโดยด่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การเงิน หรือความสัมพันธ์ สถานการณ์ที่ ห้า ฝันว่ามีคนบุกรุกเข้าบ้าน คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่สะท้อนถึงความรู้สึกไม่ปลอดภัย และการถูกล้ำเส้นความเป็นส่วนตัว บ้านคือพื้นที่ปลอดภัยของคุณ การมีคนบุกรุก จึงหมายถึงกำลังจะมีคนหรือปัญหาจากภายนอก เข้ามาสร้างความวุ่นวาย และทำลายความสงบสุขของคุณ ด้านการงาน ให้ระวังศัตรูในที่ทำงาน หรือมีคนพยายามจะเข้ามาแทรกแซง หรือขโมยผลงานของคุณ ด้านการเงิน มีเกณฑ์จะถูกหลอกลวง ถูกฉ้อโกง หรือมีขโมยขึ้นบ้าน ควรระมัดระวังทรัพย์สินให้ดี ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจมีคนเข้ามาในชีวิต ในลักษณะที่ไม่น่าไว้วางใจ ส่วนคนมีคู่ เป็นสัญญาณเตือนที่รุนแรงที่สุด เรื่องมือที่สามที่จะเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ คำเตือน จงสร้างขอบเขตในชีวิตของคุณให้ชัดเจน อย่าไว้ใจคนแปลกหน้าง่ายๆ และตรวจสอบความปลอดภัยของบ้านและทรัพย์สินให้ดี สถานการณ์ที่ หก ฝันว่าหลงอยู่ในบ้าน หาทางออกไม่เจอ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นภาพสะท้อนของความรู้สึก สับสน และหลงทางอยู่ภายในจิตใจของตัวเอง คุณอาจกำลังไม่เข้าใจตัวเอง ไม่รู้ว่าเป้าหมายในชีวิตคืออะไร หรือกำลังเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อนจนหาทางออกไม่เจอ ด้านการงาน คุณอาจรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ไม่มีความก้าวหน้า หรือกำลังสับสนว่าจะเลือกเส้นทางอาชีพไหนดี ด้านการเงิน กำลังมีปัญหาทางการเงิน ที่ซับซ้อนและยังหาทางแก้ไขไม่ได้ ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณยังสับสนในใจ และไม่รู้ว่าตัวเองต้องการความสัมพันธ์แบบไหน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจอยู่ในช่วงที่น่าอึดอัด และไม่มีทางออกร่วมกัน คำเตือน ความฝันนี้บอกให้คุณหยุด และใช้เวลาในการสำรวจใจตัวเองอย่างจริงจัง การปรึกษาเพื่อนที่ไว้ใจ หรือผู้เชี่ยวชาญอาจช่วยให้คุณมองเห็นทางออกได้ สถานการณ์ที่ เจ็ด ฝันว่ากำลังทำความสะอาดหรือจัดบ้าน คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคล ที่บ่งบอกถึงกระบวนการจัดระเบียบชีวิต และการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป คุณกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาตัวเอง การสะสางปัญหาเก่าๆ และการสร้างพื้นที่ว่างเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเข้ามา ด้านการงาน คุณจะสามารถสะสางงานที่ค้างๆได้สำเร็จ และจัดระบบการทำงานใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านการเงิน จะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สิน และเริ่มต้นวางแผนการเงินใหม่ได้อย่างเป็นระบบ ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณกำลังเคลียร์ใจตัวเองจากอดีต และพร้อมที่จะเปิดรับคนใหม่ ส่วนคนมีคู่ จะสามารถแก้ไขปัญหาเก่าๆ และสร้างความเข้าใจที่ดีต่อกันได้ คำเตือน การจัดระเบียบชีวิตต้องใช้พลังงาน แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างยิ่งจงตั้งใจทำต่อไป สถานการณ์ที่ แปด ฝันเห็นบ้านร้าง คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่สะท้อนถึงความรู้สึกว่างเปล่า โดดเดี่ยว และการละเลยบางสิ่งบางอย่างที่เคยสำคัญในชีวิต อาจเป็นความสัมพันธ์ ความฝัน หรือแม้กระทั่งการดูแลตัวเอง ด้านการงาน คุณอาจรู้สึกหมดไฟ หรือละเลยหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองไป ด้านการเงิน คุณอาจกำลังละเลย การวางแผนทางการเงินทำให้สถานะไม่มั่นคง ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณอาจปิดกั้นตัวเอง จากความรักและความสัมพันธ์ ส่วนคนมีคู่ คุณอาจกำลังละเลยความรู้สึกของคนรัก ทำให้ความสัมพันธ์จืดจางลง คำเตือน ความฝันนี้คือสัญญาณเตือน ให้คุณหันกลับไป ฟื้นฟู ส่วนที่ถูกทิ้งร้างในชีวิตของคุณอีกครั้ง อย่าปล่อยให้มันสายเกินไป ได้เวลามาเจาะลึก เลขนำโชคแต่ละรูปแบบกันแล้วครับ การตีเลขจากฝันเห็นบ้านนั้น มีหัวใจสำคัญอยู่ที่เลขที่บ้าน เลขที่แม่นยำที่สุดคือเลขที่บ้านของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นบ้านปัจจุบัน หรือบ้านในฝัน หากทราบเลขที่ถือเป็นเลขหลักที่ต้องนำมาใช้ เรามาลงรายละเอียดกันครับ ฝันเห็นบ้านทั่วไป เลขเด่นคือหนึ่งบ้านหนึ่งหลัง สี่เสาบ้านต่อห้อง ชุดเลขแนะนำ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง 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 สี่ สี่ สร้างบ้านใหม่ เน้นเลขหนึ่งและเก้าความก้าวหน้า ชุดเลขแนะนำ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง บ้านพัง เป็นเลขเตือนภัยหนึ่งและศูนย์ความสูญเสีย ชุดเลขแนะนำ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง คนบุกรุก ให้ใช้เลขที่บ้านจับคู่กับเลขเจ็ดเคราะห์ หลงในบ้าน ให้ใช้เลขที่บ้านจับคู่กับเลขหกความสับสน ทำความสะอาดบ้าน เป็นเลขมงคลหนึ่งและห้าความสุข ชุดเลขแนะนำ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สรุป ท้ายที่สุดแล้ว ความฝันเห็นบ้าน ก็คือการเดินทางกลับเข้าไปสำรวจบ้านในใจของเรานั่นเอง มันคือโอกาสอันดีที่เราจะได้ตรวจสอบดูว่า รากฐานชีวิตของเรายังแข็งแรงดีอยู่หรือไม่ มีรอยร้าวตรงไหนที่ต้องรีบซ่อมแซม หรือถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะขยับขยายไปสู่บ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ขอให้คุณใช้ความฝันนี้ เป็นแนวทางในการสร้างบ้านแห่งชีวิตของคุณให้มั่นคง และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข สำหรับในตอนต่อไป เราจะมาเจาะลึกความฝันถึงสัตว์เลื้อยคลานที่น่าเกรงขาม และมักมาพร้อมกับคำเตือน นั่นก็คือฝันเห็นจระเข้ ใครรอฟังอยู่บ้างอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชม และคุณเคยฝันเห็นบ้านในรูปแบบไหน มาแบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอได้รับความขอบคุณจาก วณิพกทำนายฝัน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ